นี่นะครับผมก็จะให้ชมกันนะครับ ก็จะมีในส่วนของล้อ NK นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อ NK นะครับผม TE 37นะครับผมเนี่ยตัว TE 37นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเซตนี้นะครับผมเป็นของ Oasis นะครับ รัดด้วยยาง Toyo ST3 นะครับ ก็จะมียาง Toyo ST3 นะครับแล้วก็สามารถเลือกเป็นเซตได้นะครับ แล้วก็จะพ่วงมาในส่วนของตัวชุด Profender นะครับ คู่หน้านะครับก็จะเป็นแบบ Queen Series นะครับ ปรับได้ 16 ระดับนะครับ ส่วนตัวข้างหลังก็จะปรับได้ 8 ระดับเป็น Piggyback นะครับ ก็จะมีส่วนของสปริงโหลดแถมให้ด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกเซตได้นะครับ แล้วก็หรือว่าถ้าเกิดว่าไม่ชอบดอกในส่วนของทางเรียบนะครับ ก็จะเป็น Toyo ST3 นะครับ ตัว Toyo ST3 ก็เลือกรัดด้วยขอบ 18 นะครับ หรือว่าขอบ 20 ก็ได้นะครับผมก็แต่ว่าถ้าใส่ยางToyo ST3 ก็ตัวชุดสปริงโหลดก็จะไม่ได้นะครับ ก็คือตัวเซตเนี้ยผมแถมให้ฟรีนะครับ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นล้อแบบไหน จะเป็นล้อ GR นะครับ หรือล้อแต่งแนววัยรุ่นดูไบนะครับ TE 37นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นของ Oasis นะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับ ดอกทางเรียบหรือว่าดอกออฟโรดนะครับ ใส่ในส่วนของ Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ